วันนี้เราจะมากิน ร้านขนมปังดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ย
ห้ามกินนะ
ทำไมล่ะ
เด็ดขาดนะ เวลามันมีพิษ
จริงเหรอ แต่ว่าเขาว่ากันว่าอร่อยมากเลยนะ จะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่อร่อย
อร่อยมากก็จริงแต่มันมีพิษนะจะกินจริงเหรอ ไม่ใช่นายลองดูคนโดนัทที่เป็นตรงนั้นดิ
ไหน
ที่เป็นโดนัทอะ
เฮ้ย
นั่นแหละ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ชะตากรรมเดียวกับที่นายกินโดนัทเข้าไปน่ะ
นายทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปทางออกเอง ฉันรู้ทางออกแต่นายต้องระวังห้ามเหยียบขนมปังที่เด็ดขาดนะขนมปังนี้อาบไปด้วยยาพิษเหยียบที
ว้า
บอกเลยหายไปจากโลก
เอ้ย
แต่ไม่เป็นไรหรอกนาย มีหลายชีวิต รีบมาเลยรีบมาตามฉันมา
เราก็ไม่เคยเล่น
ฉันจะพานายไปหาทางออกแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ค่อยโดนมา ห้ามโดนเด็ดขาดโดนแล้วจะตายทันที
อุ้ยเรากว่าจะรอดมา
ตามฉันมา
เกือบตาย
โอเค โดนัทพวกนี้มีพิษเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพวกเตรียมส่งไปหาคนในหมู่บ้านแล้วอ่ะถ้าคนในหมู่บ้านกินอ่ะมีชะตากรรมเหมือนพี่ชายคนนี้แน่เลย
ว่า พี่เขาบอกว่า
นะตั้งโดนัทสตรอเบอรี่เด็ดขาดนะแล้วก็โดดมาที่โดนัท โดนัทพวกนี้มันยังรออยู่เราต้องรีบโดดไปก่อนที่มันจะจมนะ
เอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นิดเดียว นายถึงแล้ว
ดีมากโอเคเราไปด่านต่อไปกัน
ไป
ไป เฮ้ยห้ามเหยียบแผ่นวงจรเด็ดขาดนะ ไม่คุ้นกระดาษนี้เลยฮะเหมือนฉันไม่เคยมาเลย รีบมารีบมา ค่อยๆกระโดดมา เออ เออ
อุ้ยเราเกือบไม่รอดแล้ว
มาตรงนี้
อุ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
หล่นไปอีกที่หนึ่งเฮ้ยตรงนี้มันจะพุ่งออกมาข้างนอกแล้ว
ไปกัน
รีบปีนเข้าไป
เอ้ย เราไม่เคย มาที่นี่มาก่อน
อ่า มันก็นั่นแหละ
ไปกัน
เฮ้ย ดูเหมือนข้างล่างจะมีขนมปังเลยนะรีบโดดลงไปเถอะเฮ้ย โอ้ยขาได้หัก
หูยอะไรเนี่ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะโดนัทที่ฉันกินเข้าไปมันรู้สึกแปลกๆแล้วแหละ
เฮ้ยงั้นเราต้องรีบแล้ว รีบไปเลย
นายรอด้วย
เราถึงแล้วนะ
นี่มันด่าอะไรกันวะเนี่ย หรือไปที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไป
โอ้ย
โอ้ยด่าอะไรเนี่ย
นี่อะไรนี่จะเป็น
โอ้ยโอ้ยท้องจะแตกตาย เฮ้ยนายเรียกมาเถอะ
รีบไปเถอะเร็ว
โอ้
เฮ้ยรู้สึกเหมือนตรงนี้จะมีขนมปังอยู่นะ
โอ้ยมันด่าเลย นี่รู้สึกว่าเดี๋ยวบอลจะขึ้นร้านแล้วเนี่ยรีบไปกันเถอะ
มาเร็ว ใช่ใช่เชฟตามมาแล้วเชฟเท้ามาแล้ว
เฮ้ ย
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
นี่มัน ขนมปังจะเริ่มออกฤทธิ์แล้วอ่ะนายเอานายหายไปไหน
เข้ามาในตัวขนมปังแล้ว
อ้าย
ตัวกินน่ะ
ในท้องฉันมันมีแต่โดนัทแล้ว
ตายฉันรู้สึกว่าเราต้องรีบโดดมานะคลิปยาวเป็นชั่วโมงอะ
<laughs> นายรอฉันด้วย
รออยู่
ถึงแล้วโอ้ยโอ้ยเกือบตาย โหนี่อะไรเนี่ยมันเข้าสารเลยวะเนี่ยโอ้โหเยอะจัง
ได้แล้วรีบปีนขึ้นมาเร็ว
นายช่วยฉันด้วย ว้า
มาตามฉันมา
อะไรกันแน่เนี่ยนะ
อันนี้
ถ้าเราไม่มีฉันเอ้ย ถ้านายไม่มีฉันเอ้ยถ้าฉันไม่มีนายโอ้โหฉันคงตายไปตั้งนานแล้ว
ไปตามมาจะรู้ทางฉันรู้ทาง อันนี้ตอนกลาง
นายรู้ได้ไงอ่ะ
ฉันเคยมาที่นี่แล้วครั้งนึงละ
อ๋อแสดงว่านายกินเยอะสิ
มาเร็ว นี่คือ
อะไรกันเนี่ย เอ้
เฮ้ย
ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห
นั่นน่ะสิ
ขนมปังหรือว่าขนมปังจะมีพิษแน่เลย
ใช่ใช่ เฮ้ย
เอ้
เร็ว
ย โอ้ย โอ้ย
ออกมาแล้ว
รอดมาสักที
อืม
นายตามมาเร็ว
ได้อันนี้คือคัพเค้กต้องรีบโดดไปทางคัพเค้กก่อนที่มันจะละลายไปกับพื้น
ขนมพวกนี้จะมีสารพิษทำให้เราตายได้
ใช่ ต้องระวังไว้ให้ดี
ฉันกำลังไปนะแป๊บนึง
ได้
รอกัน เว้ย ฉันเกือบไม่รอดเนี่ย โหด่านพวกนี้ โอ้ยร้อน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  นายฉันรู้สึกแปลกๆอีกแล้วอ่ะมันเหมือนแบบ โดนไอ้กำเริบอ่ะ
งั้นรีบมาเลย
ฉันรู้สึกว่าฉันเสร็จแล้วฉันต้องไปโรงพยาบาลแน่เลย
ได้รีบมา
ฉันกำลังขึ้นไป โอ้โห มีลาวาด้วยเหรอเนี่ยที่นี่มาที่ไหนกันแน่เนี่ย
โอ้ รีบไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนที่มันจะร้อนไปขนาดกว่านี้
มันคือสนิมเปล่าไอเตาผิงนี่ นาย ฉันรอนายอยู่นี่เร็วๆมาเร็ว
ได้ฉันกำลังไป
เตาผิงมันร้อน
ไปแล้วไปเถอะ
ไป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 เราอยู่ที่16อ่ะ แสดงว่าเหลืออีก
วันที่
14ไอยอีก4ด่านนี่
ใช่ เราก็จะไปหาหมอแล้ว
ว้ายเราร้อน โอ้ยถึงแล้ว โอ้ยเข้ามาเร็วโอ้โหมืดมืด
โอ้โห
อุ้ยน่าเราออกมาได้แล้วเย้ นะมา
เฮ้ยมันจะเจอน้ำอะไรตรงนี้นะเฮ้ยมันฉันเจออะไรตรงเนี้ย แล้วฉันได้น้ำเลมอนมากินอ่ะ
นายอย่ามัวแต่กินไปเถอะ
ชื่น <laughs> ได้
เขาบอกหัวข้ามคนเข้า เราจะเข้าไม่งั้น
งานของข้าวให้สตรอเบอรี่
โอ้โหอะไรเนี่ยไปกัน
เฮ้ย โอ้
เมียเราอาจจะไม่รอดก็ได้
ไปเถอะ เดี๋ยวตามทางไป
นายคิดว่า ไอ้หมอนั่นยังตามมาไหมเนี่ย
เชื่อว่ามันไม่น่าจะตามแล้วแหละ น่าจะเรียบเรียบ
นายเหนื่อยไหม นายเงียบทำไมอ่ะนายเงียบทำไม นายตอบแล้วหน่อย นายหลุดหรือเปล่า
กลับมาแล้วไปเถอะไป
เมื่อกี้รู้สึกว่าอบ ร้อนไหม
โอ้เร็วออกมาข้างนอกแล้ว
อุ้ย
รีบไปเถอะนะ ของเลเซอร์ได้มีความรักษามีการรักษาปลอดภัยอย่างแน่นหนา ไปบินไปได้ ขึ้นบนหลังคากันมาเร็วมาเร็ว
ฉันไม่น่ามาร้านนี้เลยอ่ะ
ไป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  เฮ้ยทางออก
เอ้ยเราถึงแล้วเรากลับบ้านกัน ไป
เย
เย้
้ ดูดิ
สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ เอ้ยนายเราไปโรงพยาบาลกันเถอะ
เออรีบไปเถอะ
ไป